เปลี่ยนโหมดง่ายๆอันนี้โหมดกันขโมย เลือกใช้ง่ายเลยแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสโหมดต่อไปนี่เลยล็อกรอบ เสียงลั่นๆนะไม่ควรพลาด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับคันเร่งไฟฟ้า Step1 Version 2 ที่เพื่อนๆเคยเห็นในรีวิวที่ผมทำไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มาเช่น M All New นะครับบกพิวนะครับผม วันนี้จะมาเจาะลึกรายละเอียดให้ดูว่าคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้การใช้งานเป็นยังไงสำหรับวันนี้ที่จะมาดูกันเป็น Remax Titanium ปี 10 นะครับผม ให้เพื่อนดูหน้าตานะ หน้าตาแอปอ่ะกล้องเข้ามาโอเคหน้าตากล่องเดี๋ยวดูหน้าตาแอปนะ ตัวนี้สวยป่ะ เป็นตัวที่พัฒนามาล่าสุดแล้วสำหรับ Step1 Version 2นะครับ ที่เปลี่ยนโหมดง่ายๆเลยเพื่อนเล่นง่ายมากเลย กดโหมดสปอร์ตมาแล้ว มี 24 ระดับนะครับ เพิ่มหรือลดกดมาแบบไวๆเลยนะครับ อยากขับโหมดเดิมคันเร่งเดิมแค่กดมาจบแล้ว ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเปลี่ยนโหมดง่ายๆเลยนี่กดเข้าไปประหยัดนะครับ กดรัวๆเลยไปแบบเสถียรเนียนๆไวๆนะครับ มี 24 ระดับเหมือนกันเลือกใช้ได้นะครับ ตามความเหมาะสมเปลี่ยนโหมดง่ายๆอันนี้โหมดกันขโมย แว็บเรียบร้อย คันเร่งไม่ทำงานกดง่ายๆเลยครับใส่รหัสนิดนึงแว็บ เห็นไหมคันนี้คือโหมดปิดควันเดี๋ยวผมให้ดูควันเดิมก่อนคันนี้เป็นไง แล้วดูผมปิดนะว่าง่ายหรือเปล่ากดคลิกเข้าไปดู ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เสถียรและดีที่สุดณเวลานี้เลยโหมดต่อไปนี่โหมดเดินขอบเสียงร้องเล้าเลยนี่มีปุ่มเปิดปิดนะครับมีเบอร์นะครับเลือกให้ปรับ 24 ระดับเหมือนเดิมสายเสียงลั่นๆนะไม่ควรพลาดไม่ใช่แค่ 24 นะครับเรายังมีนี่เลยกราฟนะครับแนวสไลด์บนและล่างให้เลือกแต่งได้เลยไม่ว่าจะเป็นความดังของเสียงนะครับหรือสามารถปรับให้ช้าก็ได้เร็วก็ได้นะครับของเสียงสามารถเลือกปรับเอาเลยตามความชอบเลยโหมดต่อไปนี่เลยล็อกรอบมาเพื่อนๆมาดูรอบเครื่องนี่ผมตั้งไว้แบบนี้นะ เลือกเบอร์รอบเครื่องขึ้นอ่ะกล้องมาดูนี่กล้องมาดูเห็นไหมรอบเครื่องผมเปิดไปเพิ่มไป อยากได้เท่าไหร่ก็ตั้งเอาเองเลย ออกจากโหมดนี้ง่ายๆเลยเพื่อนๆเหยียบคันเร่งหนึ่งครั้ง จบเลือกใช้ง่ายเลยแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็โอเคมาเดี๋ยวผมจะสรุปให้สำหรับคันเร่งไฟฟ้า Step1 นะครับราคาโปรโมชั่นอย่างที่ผมบอกว่ามีไม่เยอะราคาแค่พันต้นๆผมรับประกันได้เลยว่าหาที่ไหนไม่มีแน่นอนสนใจทักมาได้เลยนะครับ Step1 ครับผม